พี่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอฮะว่าเขาให้ใส่เสื้อสีขาวกันมาแล้วพี่ใส่เสื้อสีอะไรมา ใส่สีดำมาทำไมวะ พี่เสลอมากเลยนะมีรองเท้าอยู่ที่ขาว เฮ้ยแพ้อีกแล้ว1-0 1-0
อ้าวดีมมานานหรือยัง
อ้าว โอ้ เฮ้ยเราก็เพิ่งมาถึงเนี่ย
แล้วพี่โอ๊ตอะมายัง
โอ้โหลายนั้นนะโปก็รู้มันช้าจะตายมันช้าตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้วจนเราเนี่ยตั้งฉายาว่าไอ้เต่าไงนะแต่พี่โอ๊ตเนี่ยนะซิ่วมาหลายปีเหมือนกันนะเขาน่าจะเป็นรุ่นพี่เราเยอะ
อันนั้นน่ะโอก็พอได้ยินมาบ้างแหละ ว่าแต่นี่เราโชคดีกันมากเลยนะที่เราว่างตรงกันเนี่ยถึงได้มาเที่ยวด้วยกันได้ตั้งแต่จบมานะหาเวลาว่างตรงกันไม่ได้สักทีเลยอะ
ใช่ไหมล่ะเจอกันทีเนี่ยก็ปุ๊บปั๊บทัวร์เลยนะ <laughs> โป๋ได้ข่าวว่าขายของออนไลน์เหรอ วันนั้นนะเห็นโป๋ไลฟ์สดอยู่นะเราเข้าไปดูด้วยนะสนุกมากเลยเห็นกดกิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งโอ้เก่งนะเนี่ย
ก็ใช่แหละโป๊ตัดสินใจถูกด้วยแหละที่ลาออกจากงานประจำมา
อ๋อเหรอ
ถ้าทำงานอยู่ที่เดิมนะป่านนี้ไส้แห้งพอดีอะ ว่าแต่โปได้ยินมาว่าดีมจะลาออกจากที่เก่าแล้วไปหาที่ทำงานใหม่ไม่ใช่หรอ ได้สมัครงานที่ไหนไว้บ้างยังอะ
ก็ ส่งไปสมัครไปแล้วแหละแต่ก็รอเขาตอบกลับอยู่อะ
อืม
ทำไม
สวัสดีทุกคน
สวัสดี
<laughs> ขอโทษทีที่พี่มาช้าน่ะพอดีรถมันเยอะไม่กล้าขับเร็วสายตาไม่ค่อยดี
ไอ้ผู้เฒ่าเต่าเอ้ย พี่ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหรอฮะว่าเขาให้ใส่เสื้อสีขาวกันมาแล้วพี่ใส่เสื้อสีอะไรมา ใส่สีดำมาทำไมวะ พี่เสลอมากเลยนะมีรองเท้าอยู่ที่ขาวเนี่ย
เอานะ มาครบก็ดีแล้วงั้นเดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันดีกว่าเนาะไป
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยว่ะเฮ้ยหัดอ่านบ้างนะไลน์กลุ่มนี้ไปหมดนะสมองอะ
ได้ละกุญแจ อันนี้ของดีม
Thank you
ส่วนอันนี้ของพี่โอ๊ตค่ะ ส่วนดอกนี้ของโป๋ งั้นเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเก็บที่ห้องกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ล็อบบี้
ได้
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเนาะ
<laughs> โอเค เฮ้ยคุณผู้เฒ่าเต่า มองเห็นเลขไหมเนี่ยฮะนี่ถ้าไปขายห้องผิดนี่เขาด่าตายเลยนะ
แหมมองออกอยู่
ไป เอากระเป๋าอะ
เออ กระเป๋าไปไหนอะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในรถ
โอ้ตายคุณพระพี่นี่ไม่ไหวจริงไปหมดแล้วสมองกินแปะก๊วยมึงนะพี่
ไปพี่ไปเอาที่รถเอาของไปเก็บกัน
โอเค
เฮ้ยโหนี่สวยปะล่ะ
โอ้ย
นี่รูปนี้สวยนะเฮ้ยโปดูดีเว้ย
สวยอ่ะ บรรยากาศที่นี่ดีจังเลยเนาะโหอยากมาที่นี่บ่อยๆจัง
จริงด้วย พี่ชอบบรรยากาศที่นี่มากๆเลยพี่นะอยากมาที่นี่บ่อยๆเลย
อื้อหือพี่เนี่ยนะใครเขาเออออะไรนี่พี่ไปตามเขาหมดเลยเนาะโอ้ยถามจริงเหอะคนเฉยๆอย่างพี่อ่ะเคยไปเที่ยวที่ไหนบ้างเปล่าฮะ IG Facebook เนี่ยเคยอัปเดตบ้างหรือเปล่าหรือว่าวันๆหนึ่งเนี่ยนอนกับกินอย่างเดียวฮะ
ก็พอดีช่วงนี้พี่ยุ่งๆนะที่บริษัทกำลังขยายกิจการใหม่แต่ว่าก็ไม่ได้กิจการใหญ่โตอะไรมากหรอกนะพี่ก็เลยต้องลงไปทำด้วยตัวเองทุกขั้นตอนอ่ะ
โอ้โหพี่โอ๊ตน้ำหน้าอย่างพี่เนี่ยนะเป็นถึงเจ้าของบริษัท พี่จำตอนเรียนได้ปะว่าพี่เนี่ยสมองช้ากะโหลกหนามากๆขนาดผมกับไอ้โป๋เนี่ยเป็นรุ่นน้องพี่อะยังเรียนตามทันพี่เลย
โอ๊ยพอแล้วนะดีมว่าพี่โอ๊ตอยู่นั่นแหละพี่โอ๊ตก็เหมือนกันไม่เบื่อบ้างหรอปล่อยให้ดีมมันว่าอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยว่ามันกลับไปบ้างก็ได้ นี่เรามาสนุกกันนะต้องสนุกกันสิ เออเย็นเนี้ยโปได้ยินมาว่าทางโรงแรมเขาจัดปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำด้วยนะ
อ๋อเหรอ
อย่าลืมมากันนะ
อืม
เดี๋ยวโปไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง
นี่ ไอ้ผู้เฒ่าเต่า ผมจะบอกอะไรพี่ตรงๆนะเว้ย จริงๆแล้วทริปเนี้ยผมอยากมากับโป๋แล้วก็เพื่อนคนอื่นแค่นั้นนะ แต่พอดีว่าเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาไม่ว่าง จะให้ผมมากับไอ้โป๋สองคนเนี่ยมันก็จะดูไม่ดี โป๋มันเลยให้ผมอ่ะ ชวนพี่มาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนเย็นเนี่ย พี่อย่าทำอะไรชักช้าอีกเข้าใจปะอย่าสร้างภาระให้พวกผมมากมันน่าเบื่อรู้เปล่า จำไว้ เอาน้ำหน่อยดิ เถ่าเต่าเว้ย
โหยต้องกลับกรุงเทพแล้วเหรอเนี่ยยังไม่อยากกลับเลยอ่ะสงสัยคราวหน้านะโปจะต้องมาพักที่แม่น้ำรีสอร์ทนครชัยศรีสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ
อืมดีดีแล้วก็คราวหน้านะอย่าลืมชวนพี่ด้วยนะ
อืม
<laughs> เออโผช่วงนี้ขายของออนไลน์เป็นไงบ้างอะ พี่ว่าจะปรึกษาเรื่องระบบงานหน่อยหรือไม่ก็ว่าจะฝากสินค้าของบริษัทพี่เนี่ยให้โผขาย เห็นเวลาโผไลฟ์ขายเนี่ยเห็นมีลูกค้าดูหลายพันคนเลยดูน่าสนุกดีพี่ดูบ่อยมากเลย
ได้สิพี่โอ๊ตยินดีเลยแหละสินค้าของพี่เป็นไรล่ะ
เออนี่ตัวนี้เลย
โอ้ ยสินค้าของพี่โอ๊ตมันจะไปเป็นอะไร นอกจากผักบุ้ง <laughs> เอ๊ะหรือว่าอาหารเต่า <laughs> เอ้ยหรือว่าขายฟาร์มเต่าอะพี่
พอแล้วนะดีมแกล้งพี่โอ๊ตอยู่นั่นแหละ มามามาพี่โอ๊ตไหนดูสินค้าของพี่หน่อยสิ
อ้าวนี่เลย ตัวเนี้ยนะเป็นสินค้ากำลังฮิตเลยยอดขายเพิ่มแต่ละเดือนเนี่ยสูงมากเลยแล้วเนี่ยพี่ก็ว่าจะขยายกิจการอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยพี่ตัวนี้มันเป็นสินค้าที่กำลังฮิตมากตอนนี้เลยนะ ดูดิดีม
เออ
เนี่ยพี่โอ๊ตตัวนี้เนี่ยแหละพี่รู้ไหมว่าสินค้าตัวนี้กำลังฮิตมากๆเลยนะเพื่อนโปหลายคนใช้แล้วเขาบอกว่าดีมากๆเลยอ่ะ เนี่ยโปก็ว่าอยู่ว่าจะไปติดต่อบริษัทเขารับของมาขายเนี่ยไม่นึกเลยอ่ะว่าจะเป็นสินค้าของบริษัทพี่โอ๊ตเองอ่ะใช่ไหมดีม
เออ
แกเป็นไรอ่ะทำไมทำหน้าตาแย่ๆแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ คือ แกจำที่ฉันบอกว่า ฉันลาออกจากที่เก่าแล้วไปสมัครที่ใหม่ได้ไหมวะ
อืม
คือฉันก็เห็นว่าไอ้สินค้าตัวเนี้ยมันกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ฉันก็เลยเอาไปสมัครที่บริษัทเนี่ย
จริงดิ
อืม ฉันน่ะเห็นใบสมัครแกแล้วดีม จริงๆฉันก็ตั้งใจจะรับแกเข้าทำงานนะ เพราะว่าแกเนี่ยมันเป็นคนเก่ง คิดเร็วหัวไว ฉลาด สมัยเรียนเนี่ยถ้าไม่ได้พวกแกสองคนเนี่ยพี่ก็คงแย่ พี่ไม่เคยลืมบุญคุณพวกแกสองคนเลย
ผมขอโทษนะครับพี่โอ๊ตแต่ ถ้าเกิดพี่จะไม่รับผมเข้าทำงานก็ได้นะพี่ผมเข้าใจอะ
เฮ้ยก็พี่บอกแล้วพี่ตั้งใจจะรับแกเข้าทำงานอยู่แล้ว แต่แกต้องปรับปรุงสันดานของแกซะก่อน
อะไรอะพี่
แล้วเวลาอยู่ในบริษัทเนี่ยอย่าล้อเลียนหรือว่าอย่าแกล้งฉันต่อหน้าพนักงานคนอื่น แกเนี่ยเป็นคนฉลาดคนเก่งๆอย่างแกเนี่ยใครเขาก็อยากได้ไปทำงาน แต่ข้อเสียข้อเดียวของแก คือปากหมา แกคิดว่าแกจะปรับปรุงตัวได้ไหมล่ะ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันหาคนใหม่เพราะว่าตำแหน่งเนี้ยคนมาสมัครงานกันเยอะมาก
โอ้ย
โป๋แล้วก็ ไอสินค้าของพี่เนี่ยถ้าโป๋จะรับไปขายเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันนะ
ได้ค่ะพี่โอ๊ต
เอ้าว่าไงตกลงไหม
<laughs> ได้ครับพุทธเอ่อ ได้ครับเจ้านาย
<laughs> เออนี่ดีมอีกเรื่องนะฉันขอบใจแกมากเลยนะ ฉันได้ไอเดียทำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่แล้ว
<laughs> อะไรครับ
ฉันว่าฉันจะทำผักบุ้งอัดเม็ด ตาเต่าเหยียบจรวด แล้วก็ให้แกเนี่ยเป็นคนดูแลผลิตภัณฑ์นี้ดีไหม
<laughs> แล้วแต่ครับ
เออ ไอเดียมาจากแกเลยนะ
<laughs> ครับผม
นี่
<laughs>
<laughs>
เลิกซะนะ เลิกแกล้งฉันได้แล้ว
ครับครับ
สวัสดีค่ะเดบี้ค่ะ ฝากติดตามชิดลมทีวี เรื่องราวดีๆ สะท้อนสังคมไทยทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ